สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจะพาทุกคนมาฝึกคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ที่มีตัว P P อยู่ในคำศัพท์นั้นนะคะ อันนี้เขาอ่านว่า bokstaven P หรือว่า bokstaven P นะคะ ก็คือตัวอักษรตัว P ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ P ใช่ไหมคะ แต่ภาษานอร์สเขาออกเสียงว่า P ค่ะ ตัวใหญ่ให้เขียนบนบรรทัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวเล็กให้ลากหางยาวลงมาจากระดับบรรทัดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือตัว P เรามาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ อาจจะมีเสียงขาดหายบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ สุขภาพก็เลยปรับตัวไม่ทัน ดูคำแรกนะคะ Pil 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 อย่าลืมตัว L นะคะ คำว่า pil ก็คือลูกศรหรือว่าลูกธนูนะคะ ครูวาดพยายามวาดให้สวยที่สุดแล้วประมาณนี้นะคะ บางที pil ก็คือเป็นลูกศรที่ชี้ทางบอกว่า โอเค ไปทางซ้ายไปทางขวา เดินไปทางไหน ก็จะเป็น pil ก็ได้นะคะ หรือว่า pil ธรรมดานี่ก็คือลูกธนูค่ะ ลูกธนูลักษณะอย่างนี้เนาะ ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับลูกศรที่ชี้ทางบอกนะคะ คำที่สองค่ะ puss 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 ก็คือแมว แมวเหมียว หรือว่าพวกลูกแมวน่ารักทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาเด็กภาษาน้องๆนะคะ ก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่โตขึ้นมาหน่อยก็จะเรียกว่า cat ใช่ไหมคะ cat แปลว่าแมวเนาะ คำศัพท์คำต่อไปคำว่า pute ออกเสียงว่า pute หรือว่า pute ก็ได้นะคะ pute หรือว่า pute ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้แปลว่าหมอนนะคะ หมอนที่ใช้เวลาเราจะนอนเราก็ต้องหนุนหัวด้วยหมอนนะคะ ทบทวนค่ะ pil pil puss puss pute pute คำศัพท์คำต่อไปค่ะ Politi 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 แปลว่าตำรวจนะคะ ตำรวจเนาะ ตำรวจที่ใส่เครื่องแบบนะคะ ที่นี่ก็มีเครื่องแบบเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเป็นเสื้อสีออกฟ้าๆนะคะ คำต่อไปค่ะ Pappa Pappa หรือว่า pappa ก็ได้นะคะ pappa หรือ pappa ก็ได้ แปลว่าพ่อ แปลว่าคุณพ่อนะคะ Eple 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 แปลว่าลูกแอปเปิลนะคะ เป็นผลไม้แอปเปิลเนาะ คำสุดท้ายค่ะ Sopp Sopp ออกเสียงสั้นๆนะคะ Sopp ออกเสียงเพด้วย ก็คือเห็ดทั้งหลายนะคะ เห็ดทั้งหลายก็คือ sopp ทบทวนค่ะ Politi Politi Pappa Pappa Eple Eple Sopp Sopp ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงไม่เยอะเกินไปนะคะสำหรับตัวอักษรตัว P ก็มีคำศัพท์ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้เท่านี้นะคะ แล้วยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ